ค่ะอยู่กับสมร ชาแนลสมร ชาแนลนะคะ สีส้มมาแล้วสีส้มนะคะ สีส้มประจำวันยายสมรมาแล้วนะคะ สีส้มนะคะ
อย่าไปในช่วงสกาวาเลนไทน์ สกี ขอเสียงโคราชหน่อ
ตอนนี้ขึ้นสีประจำวันพฤหัสแล้วนะคะ
ย
สีส้มนะคะ
อย่าไปกับผมพี่น้องฮะ รัดเข็มขัดให้แน่นๆเราจะบินกันแล้ว เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเรเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีก
นี่นะคะ
เขาเรียกสกาหรือว่าเรเก
ประจำวันยายสมรนะคะนี่
้
สีส้มมาแล้วนะคะ ส้มสวยด้วยนะคะ
ต้องใส่หมวก ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่ไว้ให้มันดูสกา บางคนเขาก็ถักเดฟร็อก อีกคนเขาบอกว่ามันเท่นักหนา แล้วมันไม่พอแล้วมันยังควงภรรยามันบอกว่าราซ่าเขาควงภรรยากันทุกคน ไอ้ผมก็มันก็เริ่มสับสนเป็นความคิดชอบคนของคนที่ไม่เข้าใจ ตกลงว่าผมนั้นเล่นอะไร ตกลงว่าผมนั้นเล่นอะไรเล่นเก้ใช่ไหมหรือว่าสกา เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดชิงแก้วชิงกาก็เรียกสกาหรือว่าเรเก้เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดชิงแก้วชิงกาก็เรียกสกาหรือว่าเรเก้ วัยรุ่นเอ้ย วัยรุ่นเอ้ย หน้าเวทีใครยังไม่เมาขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ แน่ใจนะ ถ้ายังไม่เมาแสดงว่าต้องเต้นได้
มึงถามก่อนกูว่ากูสั่งหรือยัง
เสือเข้าแดกโคกแข็ง เพลงนี้เต้นง่ายๆก็ผมแค่ยักไหล่ไปมาก็เต้นได้
โอเค
ลองดู เฮ้ย ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถฟีดดูสาวสวยๆเซ็กซี่น่ารักน่าหน่อโอ้อันเท่านี้โอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บอันเท่านี้มาลึกกึกกักเดี๋ยวก็ไปดังดังดังพี่อยากจะรู้ว่าใจยังจ๋า
สาวๆทุกคนเลยแยกย้ายโอ้เบบี้ยังชิดใจก็ส่งแม่มาถูกใจพี่อยากจะทักไปเข้าไปขอไลน์ก็เธอได้ข่าวตัวสูงตัวสวยพี่กดรู้ใจก็ดีคนสวยพี่อยากจะรู้แล้วจะมารู้จักให้มากกว่านี้จะได้ไหมครับ
งานการไม่ทำแต่นั่งเล่นแต่ติ๊กตอกไทยปีมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงแม่กี่โมงลูกทำอะไร
เอาทำอะไร
ไม่พารับแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กไม่พารับแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกงานการไม่พารับแต่ติ๊กตอก
ว่าไงหนู
ติ๊กตอกติ๊กตอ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 กติ๊กตอกแล้วก็ตอกติ๊กตอกแล้วก็ตอกติ๊ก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 ตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกอาการไม่พารับแต่ติ๊กตอก
มือออกแกนโซโล่
งานการไม่ทำมานั่งเล่นแต่ติ๊กตอกไทยปีมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกต้องส่งแต่ยิ่งโกงลูกทำอะไร
ตัวสวยเกินต้านถูกอกถูกใจเธอมวยตัวในสเปคเลยอ่ะก็ส่งหัวใจรัวรัวแล้วโทรมาแตนแตนแตนแต่เป็นแรงใบฟิลเตอร์เธอรู้เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปากเธอรอเป็นบนดาวบู ก็ตกใจมีคนใช่ไหมดูว่าเป็นผีมาจากป่าช้ายังมองก็ไม่เข้าใจทำไมฟิลเตอร์มันดีจังวะถ้ามาจากพี่เป็นคนมันเกิดไปแล้วกูอยากจะมา
ตอนนี้ก็ สีประจำวันยายนะคะ วันพฤหัสสีส้มนะคะ สวยมากเลยนะคะวันของยายสมรนะเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
ทำไม
วันของยาย
วันของยายคือวันอะไร
วันพฤหัสสีส้ม
อันนี้เรียกสีส้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ภาษาอังกฤษคือ orange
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 มันงามจริงๆนะ
Orange Orange
ขนาดยัง ไม่แล้วเสร็จนะท่าน orange สวยงามมากเลย แล้วนี้เขาเรียกว่า orange นี่ก็คือส้มเนาะ
ส้มค่ะ
ส้มแสดก็ได้เนาะ คล้ายๆดอกอะไรนะ อะไรนะแสด
ดอกจาน
แค่แสดอะไรประมาณนี้เนาะ
ดอกจานสีส้ม
ดอกจานเนาะโอ้นี่ครับเมื่อกี้นายกเต็นท์มาไม่ได้ถ่ายนะครับทุกท่าน แบบโอ้โห น้ำจริงนี่ มันเข้าเหลี่ยมนี่เข้ายากยากเลยอันนี้มันมีต้นปาล์ม
ลุงวันนี้ลุงพลช่วยด้วยนะคะปีนี้
นี่ โอเคทุกท่านงามเดี๋ยวผมมาไล่เรียงอีกนิดนึงนะ อันนี้คือวันอะไรนะยาย
ไหนคะ
วันอะไรนะ
วันพฤหัส
วันพฤหัสกลางคืนหรือกลางวัน
อันนี้วันอาทิตย์
ที่สีอะไรสีแดงใช่ไหม
สีแดง
โอ้มายายมาขยับออกมาให้ช่างเขาทำงานยาย นี่
ลุงเอา
ช่าง
ลุงเอาลงมาจ้ะ ขาหมดแล้วบ่ ขา ได้ที่โอ้ ตัวนี้ยกไปรุ่นเลยครับ
ตอนนี้ช่วยกันยกเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ
เสือ ให้มายกเต็นท์ โอ้ไปนั่งเฝ้านะเสือ ปูนใหญ่เหมือนเดิม
ได้ ออกกำลังมั่งอ้วนหมดแล้วน่ะ
อ้วนแล้วเนี่ยเบียงไปเลยลุงเบียงคนเดียวครับกินคนเดียว
มากเดี๋ยวเจ้าก็ต้องเฮ็ดเอง
คนเดียวครับ
แม่สมองกันมากินไก่
ไปไทยมา ตรงไปตรงไปไหม
ปากเป็น
หน้าเหลืองหมดแล้ว หน้าซีดหมดแล้ว
มาตรงมา ตรงมาอีก โอเคขอเด็กคนไทยครับ นี่ผมทำ ไม้น่าจะไม่รู้มันบังพูดรอ
พัดลมเราไม่เอามาตั้ง
มาเหมือนงานก็เลยมาก่อน
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
3 วันไม่ว่างสักวันเลยเหรอครับ
มีงาน
อ๋อ